ชุบ ของขวัญวันเกิด คน
ให้ให้เข้าไปอยู่ด้วยนะ
ได้เขารอรีวิวอยู่ฮาตาเดะ แกะก่อนเอา
เฮ้ย
ไม่ทันไปไหนเลย
เดี๋ยว
เอาเอา ให้อัดวิดีโอ
มีข้อความด้วยนะครับ สำหรับวันเกิด ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงเสมอก้าวแรกอาจไม่เป็นไรก้าวต่อไปขอให้มั่นคง ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณเจ้าของขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับชิ้นนี้
แกะแกะรีวิวรีวิวพัดลม
นี่ครับพัดลมครับฮาตาปิเอ้ยฮาตาริครับ
ฮาตาเดะ
ฮาตาเดะ
แกะหัวก่อน
ระวังคอพัดลมหักนะครับ
แกะฐานดูสีดูสี
ดูสีกันดูสีสีอะไรนะ อ๋อนี่ไงมียี่ห้ออยู่ฮาตาเดะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ดูสีดูสี
มีมีข้อความตรงนี้เด่นมากครับ พนักงานดีเด่นดีเลยครับ ดูข้อความนี้ครับ เรื่องการรักษาเวลาวงเล็บมาสาย
สีขาว ฐานสีชมพูแน่เลย
เออฐานสีชมพู
เหงาเลย ใครมา โอ
เอ็มเก็บไป้ด้วยลูกเหลืออีกสองเม็ดแบ่งเอาไปกินแล้วก็ไป
ดูใบพัดดูใบพัด
เก็บ ล้าง
ใบพัดสีสวยมาก
ก็มันเหลือสองอันเนี่ยเอาไปล้างเลย เวรเราเราก็ทำให้เรียบร้อย มาไม่มีใครเอาหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ข้างหลังโชว์ข้างหลัง
สองหลังก่อนครับมอเตอร์ดีครับโอ้โห
จัดเก่งมอเตอร์สุดค่ะ
มอเตอร์ผลิตมาจากอเมริกาครับ ไอ้ปุ่มล็อกอยู่ไหนปุ่มล็อกอะ
สงสัยต้องใช้รุ่นนี้
แหม tie-in จริงๆ
ปุ่มล็อกปุ่มล็อกปุ่มล็อก ล็อกจริงล็อกจัง โอ้โห พัดลมรุ่นนี้สวิตช์เป็นมาก
โหภายในครึ่งครับ
สุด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  อ่ะค่ะ
อ่ะเปิดเบอร์สามครับเปิดเบอร์สาม
กดรีเบอร์อ่ะ กด stop